โหบ่าวเปามื้อนี้อารมณ์ไหนเนาะคืออยากบักโสมบักซอยแถมมื้อนี้
อิหยัง
ก็อยากบักโสมแถมมื้อนี้เป็นจังไดฮะ
อารมณ์บ่ได้เฮ็ดงาน พุ่นเลี้ยวไปไม่ยังไง
จอดเบิดมือแม่นบ่มื้อนี้
อืม
มื้อนี้ฟ้าวค่ะพี่น้องค่ะช่วงเช้าเขาก็ไปเปลี่ยนยางแล้ว ตกบ่ายมาว่าสิมาเรียนงานต่อ
เที่ยวจัก
ว่าได้เรียนค่ะมื้อนี้
จักสองเที่ยวมั้งเนี่ย
ถ้าเที่ยวนึงให้มันได้ก่อน มาพี่น้องค่ะพูดอะหาแนวมาแก่แล้ว จอดจอดโดนหลายบ้าปอก็ไปหาผุนเด้ ถืออันนั่นไปยิงป่าบ่ได้จักตัว <laughs> เพราะว่าหยังติ <laughs> พ่อหยังบอกเพิ่นกันน่ะคือบ่ได้
อืม
ลืมหยัง
ลืมยาง ถือไปตะปืน
เออมันก็บ่ผ่านแล้วแบบนี้
ยางบ่ถือ
อืม โอ้เจียวเป็นแต่บ่เผ็ดแท้เธอ
จักจักแสบบ่แสบบ่ดอกมาสู่ประตูกินกันไ
เอออืม ที่แรกว่าสิกินหมกม่วงค่ะพี่น้อง โอ้ที่แรกว่าสิกินมะขามค่ะพี่น้องค่ะ มานี่ พอดีบกม่วงเป็นหน่วยแล้วค่ะก็เลยมาโซยบกม่วงค่ะมื้อนี้โอ้ เป็นแต่อันเข้มแท้
ประตู
ฮะ
ไว้ล่างก็เด้อมือหาบ่บาปข่อยหลายดอกเว้ย
ว่า
เนี่ยเบิ่งก็สะอาดอยู่บ่ดำคือหัวหน้าฮะนรงค์ไสก็ดอก
บ่ บ่ เอาซอย โอ้
อืม
เป็นได <laughs> สมยัง <laughs> เบิ่งจากสายตากะโลดแล้วเนี่ย โอ้สว่างวะ
สวง
โอ้ขันแห้งเรานี่สุดยอดเลยติ
โอ้ ว่าเป็นไดเอาเรามากินแล้วบ่ตัวเฮา
โอ้ยฮ้อนปานนี่มื้อนี้ฮ้อนคักอีหลี
ไปเอาเราขาวมาไป
ขอร้องเลยมื้อนี้บ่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 ฮ้อน
ยังหน่อยๆไป
มันฮ้อน
เอาขวดใหญ่เลย
บ่มันฮ้อน มันฮ้อนอีหลีเด้อเธอ
<laughs> หวานละเล่นขี้ดินอยู่
<laughs> เฮ้ยสิว่าได้แล่นงานอยู่ จากว่าได้จักเที่ยวเลยสิว่าได้อีหลีซะเอากินอีกกินอีก กินอีกนะกินมันจะแซ่บจะแซ่บเนี่ยนะ คำนี้เพื่อพี่น้องได้นี่โอ้ยบ่พานน้ำหน่อยปวด
เพื่อพี่น้องเลย
เออ
น้ำเขาน้ำพี่น้องก็ไม่ได้มาเขาน้ำข่อยเนี่ยหรอ
โอ้กินสมในรอบปีค่ะ น่าสิเป็นเทื่อแรกเนาะรอบนี้เนาะ
อืม
เพราะว่าปกติสิกินบักม่วงดอง มื้อนี้บ่ดองค่ะมื้อนี้ เพราะว่าเขาสู้หนาฤดู บักม่วงเป็นแล้วค่ะ
ยอดเงินของคุณใกล้จะหมดกรุณา
เอาโทรหาไปอีกแล้ว
เขาหาเต่าแก่
อืม
รถสีล้อเล่ามานะ
ไม่
มือใดไว้ตัวเรานอนมาเลยนะ
พูดอะ กรอบแท้
ก็
สุดยอดปลูกจักปีเฮ้ยนี่สองปีบ่ฮึ
อืม
สองปีได้เป็นหน่วยเลยได้กินแล้วค่ะเนี่ยปีนี้เป็นปี ปีที่สองหรือที่สาม
โอ้ บริษัทโทรศัพท์ไปลงเนี่ย
เอา
อืม
เป็นได
อืม
very good ปุ่นยกสายหาผู้นั้นหาผู้นี้ว่าต้องอันนี้ว่างบ่ได้เอ้าพี่น้องคะ ไว้เจอกันไหมคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สิมากินบักม่วงก่อนค่ะเบ้าเป่ากินมันจะแซ่บบ่เอาคำสุดท้ายนะ สมตะคำแหลกตัวนี้คำต่อไปบ่สม
ไอ้โอ้